เพราะว่ารางวัลนี้มันก็เป็นเหมือนกับพลังนะครับให้เราเดินหน้าต่อไปยอมรับเลยว่า ระยะเวลาจากที่มาทำงานตรงนี้นะครับถึงช่วงที่รับรางวัลแล้วระยะเวลาก็ประมาณปีหนึ่งนะครับก็คือการทำงานค่อนข้างจะยากลำบากมากพอได้รับรางวัลนี้มานะครับเราก็เหมือนมีพลังนะครับ ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ จะพยายามหาแนวทางการทำงานของตัวเองให้เจอก่อนนะครับโดยประยุกต์ใช้จากความรู้จากบริษัท จากโค้ชจากเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนในหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในบริษัทและข้างนอกความรู้ต่างๆมาประยุกต์หาแนวทางของตัวเองนะครับ ก็กว่าจะเริ่มตั้งตัวได้ก็ใช้เวลาประมาณ เป็นปีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็แนวทางการทำงานนะครับ จะเน้นโดยใช้หลักก็คือมีการวางแผนนะครับวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะ เดือนนี้เราจะหาลีดได้เท่าไหร่นะครับตั้งเป้าว่าจะต้องมีคนติดต่อมาเท่าไหร่ ตั้งเป้าว่าต้องมีคนไปดูบ้านดูทรัพย์ที่เราขายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะต้องขายเท่าไหร่นะครับแล้วนำเอาตัวนั้นมาวางแผนโดยที่มีการเฝ้าติดตาม เก็บข้อมูลต่างๆครับที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ พัฒนาปรับปรุงการทำงานต่อไปนะครับ